น่ารักอ่ะ ดอกกุหลาบให้ด้วย กินไปกินมารู้สึกอิ่มยังไงไม่รู้ว่า รู้สึกอิ่มอะไรแน่ๆเลย ใช่ โอ้ยอิ่มมาก เป็นคนสวย สวยที่สุด ในโลกส่วนตัว ยืนหนึ่งโลกความสวยเพราะยืนอยู่คนเดียว ว่าจะกลับเข้าสู่วงการดูซีรีส์แล้วอ่ะ ต่ออายุซีรีส์ไว้เป็นรายปีแต่ไม่ได้ดูเลยอ่ะเสียดายตังค์ แต่ก็คือแบบกลัวแบบติดซีรีส์อีกเดี๋ยวสิวขึ้นอีก เป็นคนสวยก็เป็นอย่างเงี้ยเนาะอยู่คนเดียวก็อยู่บ้านก็เหงา อุ้ยอิ่มอ่ะ นั่งก่อนนั่งให้กำลังใจตัวเอง โอ้ยตายแล้วพุง ลุกไม่ได้ตอนเนี้ยลุกไม่ได้ ก็คือพี่ฝึกตัวเองให้ตัวเองกินข้าวเช้าฝึกได้2 วันแล้ว ฝึกให้ตัวเองกินข้าวเช้าได้2 วันแล้วพี่เก่งไหม ตั้งใจกับตัวเองคือเปลี่ยนแปลงตัวเองก็คือว่า เปลี่ยนแปลงตัวเองหลายหลายอย่างนะที่พี่ทำก็คือตื่นเช้า แล้วก็ตั้งใจทำงานในทุกวันกระตือรือร้นรู้สึกว่าสิ่งใดที่ทำให้เรารู้สึกมีความสุขก็คือ การที่เราได้เอฟเสื้อผ้ามาแล้วก็แบบวันนี้ฉันจะต้องใส่ชุดนี้ฉันใส่ชุดนี้มันก็จะอยากทำให้เราแบบอยากตื่นนอนเร็วแล้วก็แบบ สนุกสนานกับการขายของอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกพอเราได้ถ่ายรูปตัวเองสวยๆแล้วก็แบบเฮ้ยทำไมมันดีจังเลยอ่ะมันมีความสุขมากมันมีความสุขก็ทำให้เราแบบอยากขายของอยากมีชีวิตอยู่แล้วก็รู้สึกว่าโลกนี้ใจดีกับฉันจังเลยอ่ะ แล้วก็ พอสิวพี่หายหมดแล้วใช่ไหมพี่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งที่พี่กำลังทำอยู่อ่ะคือมันดีกับตัวเองแล้วก็รู้สึกว่ามันแบบมันใช้ได้จริงนะคือเราแค่เราเปลี่ยนแปลงตัวเองอะไรเงี้ยแล้วตอนนี้พี่กำลังฝึกกินข้าวเช้าให้ได้แบบตื่นมาสัก 7:30เงี้ยก็คือตื่นจริงก็ 7 โมงมากินข้าวสัก 7:30อะไรเงี้ยแล้วก็จะแบบกินข้าวเช้าให้ได้ทุกวัน ก็คือพอเที่ยงบ่ายมาก็คือจะต้องกินข้าวเพราะว่าเมื่อก่อนก็คือไม่สนใจเลย ไม่หิวก็คือดูดกาแฟไปก็คือกินของขนมจุกจิกกินนู่นนี่นั่นแล้วกินข้าวอีกที 5 โมงเย็นทุกวันแล้วรู้สึกว่า เออ มัน5 โมงเย็นจนแบบเรารู้สึกว่าคือมันไม่อยากกินเพราะมันอยู่คนเดียวมากๆแล้วมันไม่มีเพื่อนกินข้าวมันไม่มีเพื่อนคุยอ่ะมันรู้สึกว่า กินข้าวไม่อร่อยถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกค้าเราอ่ะไม่มาลูกค้าประจำไม่มาใช่ไหมก็จะ เราก็จะไม่ได้กินข้าวแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกค้าประจำมาก็จะบอกคนสวยกินข้าวหรือยังไม่กินข้าวนะอะไรอย่างเงี้ยก็กินข้าวพร้อมกับลูกค้านั่งกินข้าวโต๊ะเดียวกับลูกค้าไปกันเองเอานู่นนี่นั่นมากินด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยวันนี้หนูมีส้มนะหนูซื้อส้มหนูซื้อกล้วยมาไปกินนะอะไรเงี้ยคือเป็นกันเองกับลูกค้าแล้วพอถ้าวันไหนลูกค้าเขาแบบไม่อยากกินก๋วยเตี๋ยวไก่วันนั้นแหละ5 โมงเย็น เราก็รู้สึกว่าเอ้ยดีจังเลยอ่ะ2 วันแล้วอ่ะ เป็นกำลังใจให้หน่อย เป็นแรงตัวเองก็คือกินข้าวเช้าให้ได้ ก็คือตอนนี้ก็เลยตั้งเป้าหมายไว้ว่า จะนอนให้ได้5 ทุ่มปกตินอนก็คือ5 ทุ่มครึ่งเที่ยงคืนอะไรเงี้ยต้องนอนให้ได้5 ทุ่ม ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยตัวของตัวเอง ดีไหม พี่ว่าพี่ต้องทำได้เป็นกำลังใจให้นะ วันนั้นทำใส่น้องเอแบบนี้แหละ ทำใส่น้องเอแบบนี้ น้องเอคือแบบเขินมาก ขอบคุณนะ ดีใจ แล้วก็คือวันนั้นค่ะพี่กำลังจะกลับบ้านแล้ว น้องเอกเดินมาพอดีแล้วพี่เอกกับน้องเอกก็คือมีสองคนนะพี่เอกคนนึงน้องเอกคนนึงบอกว่าเนี่ยเชื่อพี่เขาเข็นอะไรน้องเอกก็เลยมาเข็นรถให้น่ารักเข็นรถให้ไม่พอนะแบบชาวบ้านก็ตื่นนะแบบอุ้ยแบบโอ้ยตายแล้วตัวมัมตัวแม่มากอะไรอย่างเงี้ยมีคนแซวแบบพี่ส้มโอแกแบบตัวมัมตัวแม่แบบผู้ชายแกรถมาส่งโอ้ตายแล้วเขินมากมีความสุขมาก วันนี้มาแนวหวานอุ้ยจ้า แนวหวาน ชอบเพิ่งจบเดือนนี้น้องปิมต้องได้เกรดที่อยู่อันดับหนึ่งแน่ๆน้องปิมเรียนเก่งใช่ปะ ต้องได้แน่ๆน้องปิมก็เป็นคนที่แบบมี mindset ดีเป็นผู้หญิงแบบทัศนคติดีอะไรอย่างเงี้ย พี่รู้สึกพี่ชอบอยู่ใกล้หนูมากเลยนะพี่รู้สึกแบบ มันดีอ่ะมันเบาสบายแล้วรู้สึกว่าใครก็ตามที่มี mindset ดีมีความคิดที่ดีมีทัศนคติที่ดีแล้วรู้สึกว่าเราอยากอยู่ใกล้เขาอ่ะ เราชอบ ใครก็ตามแบบ ชอบดราม่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ชอบเลยไม่ชอบดราม่า เพราะเราก็เป็นคนแบบ alert เราเป็นคนแบบ <laughs> เราเป็นคนสนุกสนานแบบสดใสตลอดเวลาสดใส24 ชั่วโมงแบบสดใสมากสดใสแบบตะโกน รอดูเกรดก่อนถ้าไม่ติดน่าจะ วิแล้วอะวิดิ เกียรตินิยมอันดับ2ไม่ธรรมดา วิดีอะดีจัง พี่อะ อย่าพูดเลยเรื่องการเรียนนะอย่าพูดเลย ก็คือเน้นเข้าเรียน ความขยันคืออันดับหนึ่ง แต่ไม่ได้เรียนเก่งนะแต่เป็นคนที่แบบว่า เข้าเรียนเข้าร่วมไม่ขาดไม่ขาดเรียนเลยอะต่อให้จะอะไรแค่ไหนก็คือไม่ขาดเรียน เรียนไปได้ใช่ไหมอีกเรื่อง เข้าใจหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งคือเน้นเป็นเด็กดี เน้นเป็นเด็กดีเข้าเรียนไม่ขาดเรียนอะไรอย่างเงี้ยครูก็รักครูก็รักก็คือแบบได้เกรดสี่รัวๆก็คือเวลาเรียนก็คือได้แบบเกรดสี่อย่างน้อยก็คือ3-4ตัว ก็ถามว่าเข้าใจบ้างไหมก็เข้าใจเป็นบางอันอะไรเงี้ย แต่ว่าส่วนมากเน้นเด็กดีแบบครูรักอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนก็หนึ่งแต่ว่าเราเป็นคนที่แบบว่าไม่ตอนที่เราเรียนพี่เรียนหนังสือพี่ไม่ใช่บุคลิกนี้นะ พี่ไม่ใช่แบบนี้เลยสมัยเรียนที่พี่เรียนอ่ะพี่เป็นอีกแบบนึงพี่เป็นคนที่แบบเรียบเรียบเรียบร้อยมาก นั่งเรียนนั่งแถวหน้านั่งหลังตรง เดี๋ยวพี่มือพี่จะวาง พี่จะนั่งหลังตรง นั่งหลังตรงจนกระทั่งแบบครูจะชอบแบบว่าบอกว่าแบบ หงจินดาคือแบบบุคลิก แบบว่านั่งเรียนอะไรเงี้ยคือแบบหลังตรงบุคลิกดีนะอะไรเงี้ยก็คือแบบบอกเพื่อนๆบอกว่าให้เวลานั่งเรียนสิให้นั่งเรียนหลังตรงแบบนี้ สวยมากมงลงมากเราเน้นเด็กดีเราเป็นเด็กดีเราได้คะแนนที่หลัง ก็ได้คะแนนแบบดีๆมาเองแหละ แต่เข้าใจไหมก็คืออีกเรื่องนึง ตอนเรียนมันก็ได้แหละเนี่ยพอเรียนจบมาไปกันแหละ สุดยอดเลยสวิงลิงโก้เลยโหยมันมากก็คือเรียนการขายจบมาเป็น MC มันเลิศ ได้ใช้อ่ะได้ใช้เรียนมาได้ใช้ ยืนหนึ่งแล้วความสวยไปยืนอยู่คนเดียว พี่กินเรียนพี่ดาเยอะจนพี่แบบปวดเพดานปากอะเพดานเหงือกมันชิดกับฟันอะแล้วพอเราใส่รีเทนเนอร์มันก็แน่นมันก็เจ็บ แล้วก็แบบชอบจังเลยพี่ดาแล้วก็ไปเอาไปกินอีกสิ โอ้ my god ถ้าได้กินแล้วก็คือกินไม่หยุดไม่หย่อน วิเดี๋ยวฉันวิวันนี้ฉันจะออกกำลังกายนะเราฉันจะออกกำลังกายด้วยนะวิฉันจะสระผมวันนี้ เล่นโทรศัพท์ไปเล่นโทรศัพท์มาอ้าวทุ่มหนึ่งแล้วเหรอ เล่นโทรศัพท์ไป น้องแป้งบอกว่าพี่ส้มคะการคลอดลูกเจ็บปวดกว่าการผ่าฟันคุด10 เท่าโอเค ไม่มีลูกไม่ท้องไม่คลอดลูกใดๆทั้งสิ้น ไม่ ไม่ได้ไม่ไหวคือแบบน้องบอกว่าข้างบ้านเปิดแคสอีกแล้ว เปิดแต่แบบแคสวงแคสเราก็เปิดแต่ธาราธิวัฒน์กินดีค่ะมะพร้าว